Tranetalk ทอล์คความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทำไมคอยล์ร้อนมีน้ำไหลออกมาเมื่อเปิดแอร์ นั่นเป็นเพราะว่าภายในคอยล์ร้อนมีคอมเพรสเซอร์ซึ่งมีผิวเป็นโลหะ และท่อสารทำความเย็นต่อกลับเข้าคอมเพรสเซอร์ในขณะที่แอร์ทำงาน ท่อสารทำความเย็นคอมเพรสเซอร์จะดูดสารทำความเย็นที่มีอุณหภูมิต่ำกลับเข้ามา ความเย็นนั้นทำให้พื้นผิวรอบคอมเพรสเซอร์บริเวณนั้นมีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิของอากาศโดยรอบ จึงทำให้เกิดการควบแน่นและกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเกาะคอมเพรสเซอร์ นอกจากนี้ยังเกิดการกลั่นตัวของน้ำบริเวณวาล์วข้อต่อท่อสารทำความเย็นที่คอยล์ร้อนอีกด้วย ซึ่งการกลั่นตัวนี้จะเกิดมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศโดยรอบ อากาศยิ่งร้อนจะยิ่งเกิดการกลั่นตัวของหยดน้ำมาก และยิ่งแอร์ทำงานต่อเนื่องหยดน้ำก็รวมกันเป็นน้ำไหลออกมา ซึ่งเป็นปกติตามหลักการของการทำความเย็นและแสดงว่าแอร์ของเรากำลังทำความเย็นได้ปกติดี หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ